พบกันอีกแล้วนะครับกับทางช่องเกษตรผสมผสานนะครับ ปฐมพรชาแนลนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ ก็เข้าไร่เหมือนเดิม แต่วันนี้ จะรดน้ำฝรั่งกิมจูนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในไร่นี่นะครับ รดน้ำฝรั่งกิมจูเพราะว่า ฝนทิ้งช่วงมาได้ 3-4 วันแล้ว ตกแต่ว่าตกไม่แรงนะครับ ในเมื่อตกไม่แรงเราก็คิดว่ามันเปียก นะครับก็เลยไม่ ได้รดน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าปัญหา มันมีปัญหาอะไรนะครับหลังจากที่หนึ่งละ ฝนทิ้งช่วง สองใส่ปุ๋ยสาม ก็คือ ดินมันไม่เปียกข้างล่างมันไม่เปียกนะครับ เรามาดูปัญหากันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของผมนะครับ ถ้าเราไม่มีปัญหาเราก็คง ไม่มีทางแก้นะครับ มาดูเลยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้กำลังรดน้ำอยู่นะครับผม ใช้ระบบ มินิสปริงเกอร์นะครับรดกันอยู่ จะพาเดินดูสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูปัญหา ที่เรา เจอปัญหา นะครับ นี่นะครับ หัวนี้ไม่ทำงานเลย น่าจะตันนะครับ ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมแก้ก่อนแป๊บหนึ่ง หัวนี้มันตันนะครับ หัวนี้ตันแล้วก็ ถอดออกนะครับเนี่ยมันตันครับผมว่า เปิดใหม่ แล้วก็เคาะมันสักหน่อย เดี๋ยวน้ำเข้าโอ้ย นี่นะครับเรียบร้อยครับ เราเปิดมาใหม่นานๆทีเรามาเปิด มันก็จะมีเศษ เข้าไปอุดตันตรง หัว รูที่น้ำออกนะครับ นี่นะครับแกะเรียบร้อยครับไม่ยากครับ นี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวผมจะเคาะออกนะ นี่ครับ ต้องเอากล้องออกก่อน เรียบร้อยครับ นี่เราก็ต้องไล่ไปอย่างนี้นะครับ ตัวไหนที่มัน หัวมันน้ำมันไม่ออกเราก็ต้องช่วยครับต้องไล่ดูครับ นี่ครับ ต้องรดน้ำอย่างหนักเลยครับตรงนี้ แล้วก็ดูไปนะครับ ดูทุกจุดเลยนะครับเพราะว่ามัน เนี่ย นี่อย่างหัวนี้มันอะไรไปอุดตันอยู่ตรงนี้ แก้ไขเลยครับ นี่ครับแล้วเดินมาดูนะครับเห็นไหม เปิดใหม่ๆก็เป็นอย่างนี้นะครับสายหลุดสายหลวมสาย สารพัดอย่างเลยครับนี่เปลืองน้ำเลยนะครับท่านไม่ดูเลยครับตัวนี้ เอาการเหมือนกันนะครับ แก้ไขก่อนครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับ ที่เรารดน้ำนะครับ ตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่านะครับ อันนี้ใช้แรงดันมากเลยใช้ปั๊มแรงดันช่วยอย่างหนักเลยครับ เอาให้เต็มที่เลยเพราะว่าน้ำมันต้องลด ต่อเนื่อง2 วัน 3 วันนะครับถึงจะเอาอยู่เนี่ย โอ้หน้าฝนนี่ทำยากมากเลยนะครับ เรา control มันไม่ได้ด้วยนะ การตกของฝน มันก็ไม่รู้มันจะตก แรงหรือตกเบาตกไม่แรงถ้าเราคิดว่าฝนตก แล้วมัน ไม่มาดูมันเนี่ยโอ้นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ คนที่มีประสบการณ์นะคงจะเข้าใจนะ แต่ผมเนี่ยผมก็ คิดว่ามันตกแล้วนะฝนเนี่ยนะ เราไม่คิดว่ามัน ข้างล่างมันเนี่ยมันไม่เปียก นะครับ นี่ครับเดินมาแล้วครับเจอแล้วครับ ทุกคนเห็นไหมว่า ใบมันนี่มันแห้งหมดเลยนะครับ ใบมันแห้งหมดเลย นี่นะครับ เรามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ทุกคนก็คงถ้าพี่น้องเกษตรกรที่เคยทำคงจะเข้าใจตัวนี้นะ นะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ผมอยู่กับ ผมดูแลผมก็น่าจะรู้นะ สาเหตุหลักๆเลยนะครับมีอยู่3อย่างครับผม เมื่อเรารู้ปัญหาเราก็จะได้แก้กันนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือ ผมใส่ปุ๋ยนะครับ ผมใส่ปุ๋ย น่าจะใกล้ต้นมันด้วย นะครับ ใส่ปุ๋ยน่าจะใกล้ต้นมันนะ สาเหตุที่สองก็คือ ฝนตกครับ ฝนตกไม่แรงเนี่ยเราใส่ปุ๋ยไปเราก็ไม่ได้ชะล่าเราก็ชะล่าใจว่า เราชะล่าใจว่าฝนตกแล้ว แต่ฝนตกไม่แรงนะครับในเมื่อฝนตกไม่แรงมันก็ทำให้ มันล้างปุ๋ยที่เราลงไปกับพื้นนะครับ ทำให้ พื้นข้างล่างมันไม่เปียก ในเมื่อไม่เปียก ปุ๋ยมันก็เค็มอยู่แล้วครับ ทำให้ฝรั่งนี้มันเสียหายได้นะครับ ที่สามก็คือเราไม่ได้มาดู เราไม่ได้รดน้ำนะครับ นี่แหละ ตามหลักนะครับ คือใส่ปุ๋ย ไม่ได้รดน้ำแล้วก็ฝนตก ไม่แรงแต่เราคิดว่ามันฝนตกแล้วเราไม่มารด ฝรั่งนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เราต้องรดน้ำให้ ดินมันเปียกอยู่ตลอดนะครับ จนกว่าพวก ต้นไม้มันจะได้รับน้ำ และละลายความเค็มของปุ๋ยลง นะครับ อย่างน้อยก็ต่อเนื่องกัน2 วัน 3 วัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าเป็นแชร์ความรู้ทุกคนนะครับ แต่ท่านใดพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เคยทำแล้วก็คงจะเข้าใจนะครับ แต่ท่านใดที่ยัง ไม่เคยทำหรือว่ามือใหม่เหมือนผมเนี่ย ก็จะได้อยู่ปัญหาด้วยกันนะครับหนึ่งละการใส่ปุ๋ยนี่ เราต้องดูว่าน้ำมันพอไหม นะครับใส่ปุ๋ยเยอะไปไหม และใส่ห่างจากต้นเท่าไหร่ นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ